มาถึงแล้วครับ วัดบางโจ้โล้ ปากน้ำโจ้โลโจโลโจโล
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ทางเข้าอยู่นี่ ทางเข้าอยู่นี่ครับ วัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่สีทองทั้งวัดเลย นี่ครับวัดปากน้ำ วัดปากน้ำโจ้โล้ โอ้โหสวยครับผม
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่นะครับ
จะว่าผู้นั้นมีใจให้เจ้าขอ
ไม่กินน้ำไหนอ่ะ
ง น้ำจอกน้ำส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว
โกโก้มันจืดเลยเข้มขนาดนี้
สวยสวยสวย
แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวาน
นี่คือวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ ทั้งวัดสวยงามมากครับ ที่แรกคิดว่าไม่เท่าไหร่ <laughs> พอมาดูของจริงครับโอ้โหอยากให้มาครับอยากให้มานะครับอยากให้มาจริง สีเหลืองอลาม นะครับเหลืองอลามทั้งวัดเลยนะครับอาจจะ ดูในกล้องอาจจะไม่สวยงามเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับนี่ก็ เข้าจากประตูวัดนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอศาลานะครับ ศาลานี้ก็จะเกี่ยวกับ งาน ไปแล้วไม่กลับ <laughs> ศาลาสามัคคีธรรม อันนี้ก็จะเป็น เมรุนะครับ นี่เมรุนี้ก็จะ นี่สีทองทั้งหมดเลย นะครับสีทองทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ นี่นะครับ ขออนุญาตเลยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเลยนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ยิ่งเป็นนี่นะครับผมนะครับ โบสถ์นะครับเป็นโบสถ์นะครับ นี่คือโบสถ์นะครับ สวยงามมากเหมือนสวรรค์เลยครับผมนะครับเหมือนสวรรค์จริงๆ พอดีผมมาถ่ายเนี่ยช่วงนี้จะช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสองแดดร้อนมากนะครับแดดร้อนมาก แล้วแสงอาจจะไม่สวยภาพอาจจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าถ่ายสัก4 โมงเย็นนี่5 โมงเย็นเนี่ยโอ้โหผมว่านะครับใครมีโอกาสมาก็แวะมาครับ นี่เรามาดูกันด้านฝั่งนี้ เรือแล้วเข้าข้างในกันลูก นี่มาดูมุมนี้ครับ นี่ทองหมดเลยสีทองหมดเลย ไปข้างในกันลูก แม่ไปไหน เสี่ยงโชคเหรอ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ แบตผมจะหมดนะครับ ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนี่แหละเสียดายจริงๆเพราะวันนี้ไปมาตั้ง5วัดนะครับ นี่วัดที่5ว้าว สวยมากอ่ะ เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ ข้างในยิ่งสวย โอ้โหอยากให้มานะครับอยากให้มาจริงๆนะครับอยากให้มาจริงๆดีแล้วที่ตัดสินใจมาถ้าไม่มาเสียดายมากเลยเนี่ย นะ ถ้าไม่มาเสียดายนะเนาะ สวยมากอ่ะ ยิ่งข้างในโบสถ์ยิ่งสวย ฟ้าบ
ดอกบัวได้เลยค่ะ
เปิดเข้าไปครับโอ้โห
สวัสดีครับซ้ายมือพานธูปเทียนแพรไหว้พระประธานแทนการจุดธูปจุดเทียนนะคะด้านซ้ายมือนะหยิบได้เลยจ้ะ ตามกำลังศรัทธานะคะ
แบตก็จะหมด <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายก่อนค่อยมาเอาดอกไม้
สวัสดีค่ะ ซ้ายมือนะคะพานธูปเทียนแพรไหว้พระประธานแทนการจุดธูปจุดเทียนหยิบได้เลยนะคะ5 บาท10 บาทแล้วแต่เราร่วมบุญนะ สวัสดีค่ะซ้ายมือพานธูปเทียนแพรไหว้พระประธานนะคะแทนการจุดธูปจุดเทียน หยิบได้เลยครับ
อันนี้คือเครื่องสังฆทานนะครับ สวยมากๆ ทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลย ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยมา อันนี้อธิษฐานนะครับ แล้วก็เดินรอบโบสถ์ เดินรอบ พระพุทธรูปใหญ่นะครับ3รอบนะครับ ของนักท่องเที่ยวลืมเอาไว้นะครับ น่าจะเป็นปี2ปีแล้วมั้ง นะครับใครกลับมาที่ประเทศไทยก็ย้อนกลับมาเอาเด้อ
มุ่งหน้าสู่
สวยจริงๆ สวยมากมายจริงๆ วัดนี้นะครับ เท่าที่ดูประวัติมานะครับ ก็ เมื่อก่อนนะครับพม่านะครับมาตีนะครับ แล้วก็ทำเป็นฐานทัพนะครับ แล้วสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ ก็มาตียึดคืนกลับมาได้นะครับ นี่นะครับ ท่านก็เลย ให้สร้าง อนุสาวรีย์ของท่านเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า ถ้าเรียกผิดขออภัยจริงๆนะครับ วัดปากน้ำโจ้โล้ สวยจริงสวยจัง มาทำไม
เลี้ยวขวาไปยังถนนวนพูด แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวนพูด